What's up สวัสดีครับน้องๆครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ช่วยกันรีด วันนี้ก็อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมนะครับสำหรับการรีดเพราะว่านี่คือห้องนอนพี่นี่เองก็ว่าวนี่ทุกคืนเลยครับเป็นห้องนอนที่เหมาะสมสำหรับหนุ่มโสดคล้ายๆกับหนังเรื่อง Mister Grey ชีวิตพี่มีทุกอย่างยกเว้นผู้หญิงครับตอนนี้ก็มีหัวดอสองคนนะครับแชร์เตียงกันด้วยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครับสวัสดีพี่ตีครับสวัสดีพี่เอครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อไหร่จะมีแบบแขกรับเชิญน่ารักน่ารักเอ็กนมใหญ่ๆมานอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงกู
นี่ไง
นี่ไงส้นตีนมันก็เหยียบหมอนกูได้สัตว์ไข่โผล่ในบนเตียงกูโอ้โหเนี่ยปิ
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูนอนทับอะไรเปียกว่าวมึงมะเนี่ย
คุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณครับลดหมอนกูด้วยครับมึงเอาไข่มาถากหมอนกูได้ไหมครับคุณผู้ชมครับเอ่อ
เหม็นไหม
episode นี้เป็น episode สั้นๆนะครับอยากจะพูดถึงเรื่องความสำคัญของการนอนครับแน่นอนนะครับเรามีเรื่องของพี่เอที่จะมาเสริมความสนุกสนานแล้วเราก็ต้องให้พี่ตีมาในฐานะของผู้เชี่ยวชาญนะมีดีกรีเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วก็เป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยนะครับ
ครับ ปิงปองครับอันดับหนึ่ง ไม่ใช่อ๋อพ่อกายครับพ่อกาย Athlete yeah อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์
ขอบคุณมากครับผมวันนี้น่าเครียดเหมือนปวดขี้เลยนะพี่ตีครับ
ง่วง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สั้นๆครับเหมือนกระดองมันเอาละครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการนอนการนอนสำคัญขนาดไหนครับพี่ตีครับทำไมน้องๆถึงต้องพักผ่อนคือผมจะพูดเสมอว่าถ้าอยากจะเห็นผลเนี่ยสามอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องการเล่นการกินและการพักผ่อน
ไม่มีปี้เหรอครับ
ไม่มีครับ
ขอโทษครับ
แต่พักผ่อนนานไม่ได้เพราะว่าไฟแนนซ์จะยึดเฟน
ออกไฟแนนซ์จะยึดเราหมดครับเพราะว่าเราไม่ทำงานครับขอโทษครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมนี่คือสาระดีๆที่ได้จากรายการนี้ทุกคนรู้ถึงเรื่องการเล่นแล้วเพราะว่าเราอธิบายมาหลายครั้งทุกคนรู้ถึงเรื่องการกินแล้วแต่น้อยคนเข้าใจถึงเรื่องของการพักผ่อนครับมันสำคัญขนาดไหนครับ
ครับ การพักผ่อนเนี่ยสำหรับนักกีฬามันคือเป็นช่วงที่
แล้วมันจะมีเงินกู้เยอะปะ
หุบปากครับ
เป็นช่วงที่สำคัญมากเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ดูแลตัวเองหลังการฝึกนะครับ
ครับ
การดูแลตัวเองหลังการฝึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ diet การพักผ่อนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเพราะว่าการนอนหลับพักผ่อนที่ดีเนี่ยนะครับจะช่วยอันดับแรกเลยก็คือช่วยสร้าง growth hormone นะครับถ้าเราหลับลึกนะครับอันดับที่สองก็คือร่างกายของเราสะสมความแข็งแรงตอนนอน
ครับ
คำว่าสะสมความแข็งแรงหมายถึงว่าการที่เราจะมีพลังงานไปใช้ในแต่ละวันทำให้ร่างกายไม่เหนื่อยไม่อ่อนล้าไม่เพลียเนี่ยก็คือการนอนหลับอย่างมีคุณภาพนั่นคือ quality sleep ครับ
แตกต่างไงครับ quality Sleep กับการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ
อย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยกินอาหารก่อนนอนกินอาหารหนักกินข้าวหนักก่อนนอน
ครับ
อย่างเช่นว่าเอ่อสมมติว่าคุณน้องเนี่ยนอนตอนเที่ยงคืน
ครับผม
นอนเที่ยงคืนนะครับคุณกินอาหารมื้อหนักสมมติคุณกินข้าวมันไก่ตอนห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
ในขณะที่ร่างกายเราหลับไปแล้วเนี่ยกระเพาะยังทำงานอยู่นะครับเลือดจะมีการไปเลี้ยงกระเพาะไปอะไรเงี้ยร่างกายทำงานอยู่ทำให้เวลาเราหลับนอนปุ๊บเนี่ยตอนตื่นใช่ตอนตื่นเนี่ยมันจะเพลียเพราะว่าในขณะที่คุณหลับเนี่ยร่างกายคุณทำงานอยู่มันจะหลับได้ไม่เต็มที่หลับไม่ลึกนะครับฉะนั้นจะมีผลต่อการหลั่ง
คุณภาพไม่ดี
growth hormone คือ growth hormone เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เรื่องเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับในการสร้างกล้ามเนื้อนอกจากการนอนเนี่ยนอกจากช่วยในเรื่องของการหลั่ง growth hormone แล้วในช่วงของการสะสมความแข็งแรงแล้วอีกอย่างสำคัญก็คือร่างกายจะซ่อมแซมตัวเอง recovery มีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆนะครับก็คือตอนเราหลับนอนนะครับ
เอาอย่างนี้กลับมาประเด็นเรื่องการกินนิดนึงถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าอยากจะหลับแบบมีคุณภาพไม่ควรจะกินก่อนนอนประมาณสักกี่นาทีหรือชั่วโมง
จริงๆก็สองสามชั่วโมงด้วยซ้
อืม
ขอสามชั่วโมงนะครับอยากจะกินอะไรก็ตามสามชั่วโมงก่อนหลับ
ำครับ ครับ ใช่อย่างเช่นว่าคุณน้องคุณน้องนอนเที่ยงคืนก็กินมื้อสุดท้ายก็สามทุ่มใช่ใช่
แล้วจะหลับลึก สามทุ่ม กลับมานิดนึงพูดถึงเรื่องการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
ครับ
บ้างดีกว่าหลายคนเวลาออกกำลังกายไปแล้วนะครับเราก็จะรู้กันว่าเวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆจนกล้ามเนื้อล้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ามีรอยฉีกขาดเล็กๆที่เขาเรียกว่า microscopic tears นะครับ
โอ้ว้าว
เรียกว่ามันเป็นการ
พูดพูดพูดทีครับอีก
microscopic tears
โอ้ว้าว
มันคือลองฉีกขาดโดยเล็กต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องทีนี้เวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ต้องเย็บต้องเย็บไหมครับ
ร่างกาย ไม่ต้องเย็ดไข่ครับโสดครับ
เย็บเย็บเย็บ
อ๋อครับผมฟังผิดโทษทีร่างกายเนี่ยมันจะทำการซ่อมแซมหรือว่าสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆ
ครับ
ตอนที่เรานอนหลับใช่ไหมครับ
ถูกไม่ว่าจะเป็นพวกการสร้างเซลล์นะครับจะบอกการสร้างเซลล์การซ่อมแซม
เซลล์เซลล์นี่คือคู่อริของซุงอคงใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
สุนิมาคงครับโอเคครับ
เมื่อกี้รูปเซลล์ขึ้นมาแล้วครับ เซลล์นี่คือแผนกขายใช่ไหมครับ
ครับผมเอส
ครับผม เซลล์นี่คือช่วงลดราคาใช่ไหม
โอเคครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ off ครับโอเคครับต่อครับ
ครับ
ครับผมเป็นการสร้างเซลล์เซลล์นี่ก็คือเหมือนกับว่า
เยื่อบุเนื้อ
ครับครับผมเป็นอะตอมหน่วยหนึ่งในร่างกาย
ก็จะเกิดขึ้นเมื่อเวลาที่เรานอนเท่านั้น
ใช่ใช่
มีอีกหนึ่งทฤษฎีที่ตัวผมเป็นคนเชื่อและผมก็เคยศึกษาเรื่องนี้มันก็มีหลายคนที่เชื่อคล้ายๆกันแต่ว่า
ครับ
อยากจะถามแชมป์ไทยแลนด์ด้วยนะครับว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าว่าช่วงเวลาที่ร่างกายเผาผลาญไขมันดีสุดคือช่วงเวลานอนหลับ
ช่วงเวลาที่เผาผลาญไขมันดีที่สุดคือช่วงเวลานอนหลับจริงๆแล้วเนี่ยคือด้วยแต่ละคนเนี่ยด้วยอายุด้วยเพศนะครับด้วยฮอร์โมนแต่ละคนเนี่ยการเผาผลาญของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วจริงๆยิ่งช่วงเย็นเนี่ยหมายถึงว่าช่วงเย็นลงไปเนี่ย
ครับ
metabolism breakdown เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยระดับฮอร์โมนเพศก็จะต่ำลง
อืม
ฉะนั้นมันมันไม่ได้เกี่ยวว่าช่วงเราหลับนอนเป็นช่วงเผาผลาญดีที่สุดมันมันไม่ได้เสมอไปใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ช่วงซอยเหรอครับ
ห้อง
ครับ
ขอบคุณครับเพราะฉะนั้นสามอย่างก็คือ boost เรื่องของฮอร์โมน
ครับ
ครับ
ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
ใช่สะสมความแข็งแรง
ครับ
สะสมความแข็งแรง
อืม
ครับ
สามอย่างเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับใครที่ก็ตามที่ตอนนี้ต้องการอยากจะเพาะกายออก
ครับ ครับ
พูดง่ายๆว่าต่อให้คุณน้องๆเนี่ยกินคาร์โบไฮเดรตเป็นจำนวนมากหรือคาร์โบไฮเดรตเพียงพอต่อวันเนี่ยถ้าเรามีการนอนหลับที่ไม่ดีเนี่ยแรงก็ไม่มีนะครับ
กำลังกายอยู่ ครับ
ฉะนั้นการนอนเนี่ยสำคัญมากนะ
สำคัญจริงๆครับเหมือนทุกอย่างในโลกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรนะครับรถยนต์ถ้าเกิดแบบว่า
ครับ
ครับ
เราใช้มันเต็มที่แล้วเนี่ยไม่รู้จักที่พักผ่อนไม่รู้จักที่ดูแลมันเนี่ย
เนี่ยดูอย่างพี่ภูมิเนี่ยพี่ภูมิทำงานวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนอนน้อยมากบ่นพี่ประจำจูไม่แข็ง
ใช่ครับเพลียครับช่วงนี้
ครับ
เอาจริงเหรอครับ
นอกจากจะ
ต้องใช้ยา
เอา pop up ไหมครับ
เล็กและเสือ นอกจากจะเล็กและเสือไม่แข็งอีก
ครับผมพูดที่อะไรกันอยู่เนี่ยมึงเริ่มมาสายที่อะไร
โอเคเราปิดรายการนี้ไหมครับ
ยังครับเรายังปิดไม่ได้ครับเราต้องมีช่วงไฮไลท์ซึ่งคุณต้องสรุปเรื่องนี้ให้เราฟัง
อ๋อทำไมครับ อ๋อผมต้องส สรุปเลยครับ
ผมขอสรุปยาวครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ตีพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการพักผ่อนนิดหนึ่งครับในฐานะแชมป์ไทยแลนด์ครับ
โอเคครับ ถ้าคุณน้องอยากจะมีสุขภาพที่ดี
อ่ะแล้วคุณแอร์ล่ะครับ
ตอนนี้ครับถ้าคุณน้องอยากจะมีสุขภาพที่ดีทุกอย่างการนอนคือยาวิเศษที่ดีที่สุดนะครับ ร่างกายคนเราจะซ่อมแซมตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฮอร์โมนหรือว่าคุณอยากจะเป็น anti aging ที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ อันนั้นสำคัญที่สุดนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือให้อยากทุกอย่างเสริมอย่างหนึ่งคุณน้องลองสังเกตว่าเด็กสมัยเนี้ยทำไมตัวเตี้ยจะไม่พูดว่าตัวเล็ก
ครับ
ครับ
พูดว่าเตี้ยอะไรดีกว่า
อืม
เพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยนอนดึกพอนอนดึกก็ติดเกมติดหนังติดอะไรเงี้ยคือพอร่างกายของเราเนี่ยมันเลยช่วงเวลาที่ growth hormone จะหลั่งเนี่ยเคยสังเกตไหมสมัยเด็กมัธยมตัวเล็กนิดเดียว
อืม
อืม
เออเออ
ตัวเตี้ยนิดเดียวเนี่ยเพราะว่ามีผลในเรื่องของการหลั่ง growth hormone การหลั่ง growth hormone ในวัยเด็กมีผลมากนะ
อืม
ครับ
ก็คือเรื่องของการสะสมไขมันรอบเอวมากขึ้นอวัยวะเพศผิดปกติอันนี้เรื่องจริงใช่ใช่อันนี้เรื่องจริง
ครับผม คุยกันแบบภาษาชาวบ้านนะ
ใช่ใช่มันมากนะครับใช่ฉะนั้นเนี่ย
ครับผม ขอประทานโทษนะครับ
น้องๆที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยต่อไปก็รีบนอนซะอย่ามัวแต่ติด iPad ติดเกมติดอะไรนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
แล้วดูรายการเราเยอะๆนะครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่ตีครับขอบ
ครับผมอันไม่อันนี้อันนี้จริงอันนี้จริง
ครับผมก็เป็นการวิเคราะห์นะครับจากแชมเปี้ยนไทยแลนด์ว่าทุกวันนี้ถ้าน้องๆไม่รู้จักที่จะพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ย
ครับ ครับ ใช่
น้องๆอาจจะเกิดปัญหาตัวเตี้ยอ้วนและควยเล็กได้
ครับ
มันเป็น
มันเรื่องใหญ่ครับ
มัน ขนาดนั้นเลยวะ
ซีเรียสมากเลยครับ
คือกูเคยคิดว่าการนอนสำคัญแต่กูไม่เคยคิดว่ามันสำคัญขนาดนั้น
ใช่สังเกตนะสังเกตตอนนี้เด็กมัธยมเด็กมัธยมคือมีใช่ตัวเล็กผิดปกตินะเพราะว่าเด็กสมัยนี้นอนน้อยนอนดึกอะไรเงี้ย
เทวดาเล็ก ครับผม ผมเข้าใจไงว่าตัวเตี้ยแล้วก็อ้วนเนี่ยมันสังเกตด้วยตาเปล่าได้แต่หำเล็กนี่คุณไปมันได้ได้ได้
ใช่
คุณคุณพิสูจน์อะไรยังไงครับ
ได้ตัวเลขการวิจัยมาจากไหนครับครับ
และหลายหลายงานวิจัยก็บอกว่าเด็กที่มีความผิดปกติต่อการหลั่ง growth hormone หรือว่าการหลั่ง growth hormone ไม่เพียงพอเนี่ยบางคนที่อายุ ยี่สิบ หรือว่าบางคนที่ไม่ถึง ยี่สิบ มีผมหงอกก่อนวัยนะครับรอบเอวเนี่ยมีไขมันสะสมมากขึ้น
อืม
อวัยวะเพศเล็กผิดปกติ
พี่ตีได้ได้กล่าวไว้ดีนะครับก็อยากให้พี่เอช่วยสรุปให้กับน้องๆด้วยเพราะว่าพี่เอที่สุดเป็นไอดอลของน้องๆที่รุ่นใหม่ไงคนรุ่นใหม่คือเด็กรุ่นใหม่แบบบางทีเขาคุยกันคนละภาษากับเรา
ครับเออ จากการที่พี่ตีสรุปมาเนี่ยผมรู้สึกเครียดมากครับ
ครับสบายครับ
เรื่องหำเล็กเนี่ย
ทำไมครับทำไมครับ
ไม่ทันละ
มันไม่ธรรมดาครับ
ครับผม
ครับแต่ผมก็
เป็นหัว
ขอฝากอะไรเหมือน
ฝากอะไรครับ
ฝาก
ครับผมคุณคุณ
ขอฝาก
คุณค่อยๆก็ได้ใจเย็นๆใจเย็น
สรุป ผมผมช้านานครับ
เอใจเย็นใจเย็นเออ
โอเคโอเค
เรียบเรียงคำพูดในหัวก่อนที่จะพูดออกมา
โอเคครับสรุปเลย
เอาแบบว่าขอคมเลยขอแบบ เอชดีแบบสรุป
โอเคครับ
เอชดี
โอเคครับ
เลยภาพชัดๆคมๆรู้เรื่อง
โอเคครับ ครับ
แล้วแบบมีโฟล์โฟล์หน่อยไม่ใช่แบบสั้นๆห้วนๆเหมือนกระเจียว
เอาที่เอาเอาที่สุดโอเคครับผมนะครับก็ขอฝากน้องๆทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ครับผม
เรื่องการนอนนะครับ
สำคัญจริง
อย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับ
ๆอยากนอนหลับทับสิครับใช่ครับผมสรุปแบบ type A แล้วผมขอสรุป type B ที่ไม่มีการเมืองนะครับ
ไทป์ บี นะครับ
ครับผม
อย่านอนหลับ
คุณอย่านอนหลับนะครับ
เยอะไปครับ
อย่านอนหลับเยอะเกินไป
นอนหลับให้พอดีครับ
ทำไมถึงไม่ควรนอนหลับเยอะเกินไปครับ
เพราะว่านอนหลับเยอะจะไม่มีเงินครับ
ทำไมไม่มี
หมอนก็ยุบครับ
หมอนยุบครับผม
หมอนพังนะครับ
ครับผม
ครับนอนหลับให้มันพอดี
ควรนอนหลับให้พอดีนะครับ
ครับเจียวจะคงที่ครับ
ครับผม เราก็ได้ข้อสรุปดีๆแล้วนะครับวันนี้ครับจากมิสเตอร์ไทยแลนด์แล้วก็
ครับ
พี เอ ของเราเองนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่เราบอกกันไว้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญหมดเล่นกีฬาสำคัญออกกำลังกายสำคัญกินสำคัญแต่หนึ่งอย่างที่น้องๆอย่ามองห้ามมองข้ามเลยคือการพักผ่อนร่างกายนั่นเองนะครับร่างกายของเราใช้มันเยอะๆก็ต้องพักผ่อนให้มันฟื้นฟูตัวมันเองด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ตีนะครับที่มาร่วมรายการนะครับแล้วก็หลักๆเลยก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ
ครับ Yes
เเอจัด
Yes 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 โยนมา บ้านบ้านสุขสุขบอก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  everything บอกทุกสิ่ง บอกไม่มีหยุดบอกไม่ยั้ง
เพียงวันละหนึ่งแคปซูลครับ ก่อนมื้ออาหารฟิน
จัดไป
ซื้อที่ทางนี้เลยครับ โปรดสั่งนะครับ ขอร้องนะครับ ขอร้องจากใจจริงครับ ขอร้องครับกราบครับ I love you very much.
ติดตามผลงานได้ไงพี่ตี๋ครับ
ก็ฝากติดตามผลงานผมใน IG นะครับ ตามนี้เลยตี๋ตี๋ underscore
ไม่ใช่ข้างบนนี้นะครับ
แล้วแต่ครับแล้วแต่
ขอบคุณครับ
ครับผม วันนี้หมดเวลาครับ เจอใหม่ได้ episode หน้ากับรายการนี้ของเรา
Yeah.
เอจัดเต็มนะท่า
บ้าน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 
รายการเจอกันกับรายการ
ช่วยกันรีดช่วยกันรีดเรามันรีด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 ไม่ยั้งรีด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 ไม่หยุดรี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 ดตลอดรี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 ดออกมา
ดีเจภูมิเมนูกับอาหารสุดคลีนสำหรับคนรักสุขภาพและควบคุมน้ำหนัก อร่อยแคลอรี่ต่ำ ไม่มีน้ำมัน ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใช้วัตถุกันเสีย ยิ่งกินยิ่งผอม ทุกเมนูมีสารอาหารครบถ้วน ให้พลังงานเฉลี่ยเพียงกล่องละ สามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ เมนูมีหลากหลาย พร้อมกับบริการส่งตรงถึงบ้าน สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมและติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีเจภูมิเมนู ดอท คอม หรือทาง Facebook และ InstaGram ดีเจภูมิเมนู
หวังวันนี้จะได้สาระดีๆไปบ้าง ไม่ว่าจะน้อยนิดก็ตาม ก็หวังว่าจะได้แบบเก็บสาระอะไรไปบ้าง ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ฝากแชร์ แล้วก็
Subscribe
subscribe เราด้วย